ปีเตอร์ก็กราบขอบพระคุณนะคะ คุณปีเตอร์ คุณย่าจำได้ว่า ผมจะอยู่จนกว่าคุณย่าคุณมาลียายเป็ดจะผ่านนะคะ ตอนนี้คุณมาลียายเป็ดผ่านไปแล้วคนละช่อง แล้วคุณย่าก็กำลังจะผ่านนะคะ ขอบคุณกำลังใจขอบคุณสายดันนะคะ คุณปีเตอร์ก็ช่วย สนับสนุนมาตั้งแต่วันแรกที่คุณย่าไลฟ์สดเลยนะคะ คุณย่าก็กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะ แต่ก็ยังอยู่ต่อกับเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆทำสองต่อคุณย่าก็เอาคุณย่าจ๋าเป็นช่องที่สองเพราะถ้าไม่สร้างขึ้นมาเราก็จะไม่เจอเพื่อนๆนะคะ มันมีความรู้สึกว่ายังติด <laughs> ยังติดเพื่อนอยู่นะคะ ติดเพื่อนติดการไลฟ์สดอยู่ <laughs> ใช่แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณปีเตอร์นะคะ ขอบคุณกำลังใจที่มีให้คุณย่ามาโดยตลอดนะคะ คุณย่าก็จะ เปิดระบบรอเขาอัพนะคะห้าสิบกิโลนี่คือจริงๆก็เอาเอาเผื่อไว้สองวันแล้วกันเนาะ แต่พอดีก็คุยกับนางฟ้าของเราแล้วล่ะนางฟ้าของเรานางฟ้าคุณนาฏนั่นแหละจะดูแลคุณย่าให้อีกคนนะคะ <laughs> ขอบคุณกำลังใจทุกท่านเลยที่สนับสนุนเนาะถ้าไม่มีการสนับสนุนหรือเพื่อนๆหรือกำลังใจก็คงท้อแหละเนาะ สี่พัน กิโลไม่ใช่ไม่ใช่น้อยๆเนาะ <laughs> แต่เราก็จะทำให้ได้นะคะเพราะว่ามีกำลังใจมีการสนับสนุนนะคะจาก เอฟ ซี จากเพื่อนๆนะคะ ไหลไปถ้ามี เอฟ ซี เข้ามาเราก็จะแบบมีความรู้สึกมีกำลังใจนะคะ <laughs> ไม่เหงานะคะไม่เหงาเนาะ เป็นยังไงบ้างเมื่อวานบ้านคุณย่าฝนตกหนักเลยเมื่อวานคุณปีเตอร์เก็บข้าวเสร็จแล้วเย่ๆดีใจด้วยนะคะ <laughs> นางฟ้าน่ารักใช่คุณปีเตอร์ใช่ค่ะ เพิ่งเจอนี่แหละเพิ่งมาเจอเพิ่งได้เจอคนแบบว่าเนาะจริงใจมากนะคะแล้วก็ งามทั้งกายทั้งใจ <laughs> นี่แหละกว่าเราจะเจอคนที่ใช่เราก็ผ่านมาไม่รู้กี่คนเนาะ เพื่อนก็เหมือนกันคนพิเศษก็เหมือนกันนะคะคุณปีเตอร์ เนาะกว่าเราจะผ่านแล้วมาเจอเจอคนที่ใช่คนคนที่ดีที่สุดก็ ต้องผ่านมาเยอะเหมือนกันนะคะ สู้ต่อไป <laughs> สู้ต่อไปอะไรนะทาเคชิเหรอพูดกัน <laughs> ก็ขอให้เจอเหมือนกันละค่ะคุณปีเตอร์ก็ขอให้เจอคนดีนะคะ ขอให้คนเจอคนจริงใจนะคะ แต่สำหรับคนพิเศษอะคุณย่าเจอแล้วนะสามสิบสี่สามสิบกว่าปีแล้ว <laughs> โกโบริ <laughs> โกโบริโกโบริใช่โกโบริสู้ไปสู้ต่อไปพ่อมะลิใช่ไหมคะ <laughs> หวังว่าสักวันคงคงเจอคนที่ที่ใช่จริงๆนะคะ ดูภาพไลฟ์สดนี่ บอนสวยสวย แต่ภาพ ที่ไลฟ์ออกไปนี่ไม่รู้สวยไหม สวัสดีค่ะคุณ Hello คุณคุณย่าอ่านไม่ออกนะคะ แต่รู้สึกว่าเพื่อนคนนี้มาพร้อมๆกับคุณปีเตอร์เลยนะคะตั้งแต่คุณย่าไลฟ์แรกๆนะคะน่าจะเป็นที่เวียดนามนะคะคุณย่าก็ไป ไปดูบ้านแล้วนะคะคลิปสวยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณกำลังใจนะคะตอนคุณย่าไลฟ์เดี่ยวก็จะเจอตลอดเลยนะคะ ตอนที่คุณย่าเริ่มไลฟ์แล้วไม่ยังไม่มี FC มันยังไม่มีเพื่อนๆก็มีคุณปีเตอร์แล้วก็คุณคนนี้แหละคุณคุณที่ เขาบอกว่าเป็นภาษาเวียดนามใช่ไหมนะคะ ขอบคุณกำลังใจนะคะขอบคุณกำลังใจภาษาเวียดนามครับนั่นคุณปีเตอร์อ่านชื่อเขาออกไหมคุณย่าอ่านไม่ออก <laughs> ภาษาเวียดนามครับสวัสดีนะคะคุณปีเตอร์สวัสดีนะคะ ขอบคุณกำลังใจนะคะ คือคือคือตรงตรงตรงไลฟ์สดทำไมคุณย่าไม่เห็นไม่เห็นคอมเมนต์นะคะคุณย่าคุณย่าดูที่ FC นะคุณปีเตอร์เออเนาะ เนี่ยคลิปก็สวยมากเลยอ่ะ คุณย่าไปดูมานะคะ สวยมากเดี๋ยวคุณย่าเอา FC คุณย่าไปฝากขนมด้วยนะ FC คุณย่าไปแล้วโอ๊ยทำไมไลฟ์อ่าอ่าตัวตรงไลฟ์สดทำไมไม่เห็นคอมเมนต์ถ้าถ้าเผื่อว่าคุณย่าเอาไปไลฟ์สดข้างนอกทำไมทำไมคุณย่าจะจะเห็นเนาะไม่เห็นจริงๆนะคุณปีเตอร์คุณย่าไม่เห็นไลฟ์สดตรงนี้เลยเนี่ยอืมพยายามขยับพยายามเลื่อนแล้วไม่ไม่เห็นเลยต้องมาดูที่ FC เป็นอีหยังเนาะไลฟ์สดคุณย่านี่เนาะ